ร่วมกันทำความสะอาดอยู่วัด เตรียมงานบุญแล้ว แต่ว่าตอนนี้เตรียมสิเฮ็ดหม่อง
ชวนเขาเจ้ามาสอยดาวเลยเด้อ มีแต่รางวัลใหญ่
ๆ เชิญอยู่ เชิญประชาสัมพันธ์ก็หลายมื้อแล้ว ประชาสัมพันธ์เรื่อยๆ วันที่ 15
รางวัลนี่ โอ้ย แน่นเอียด
แน่นเอียดหลายคัก ของรางวัลหลายคัก
มีฮอดทองคำ มีฮอดงัว มีฮอด
งัวก็มี ทองคำก็มี 15
มีของมีค่า
เออ <laughs> 15 16 มีนา ตอนนี้กำลังสิ
300 บัตร VIP
อันใดวะพี่
บัตร VIP บัตรงัว
อ๋อ
300 มีแค่ 100 บาทเท่านั้น เอาเท่านั้น
อ๋อ บัตรทองเด้อบัดที่นี่ บัตรทอง บัตรธรรมดาเลย โอ้ โอ้ บัตรทอง 20 บาท แต่ว่างัวจั่งค่อย VIP
VIP นำ แล้วก็ธรรมดานำ สองตัวงัว
จ้ะ VIP 300 บาท ธรรมดา
จองได้เลย
จ้ะ ธรรมดา 20 บาท เด้อ มาร่วมเด้อ วันที่ 15 16 มีนานี่ล่ะ ตอนนี้เริ่มทำความสะอาด ทำความสะอาด สิเฮ็ดหม่องอันซ้อมฟ้อน แต่ว่าฮอดมื้อเขาเจ้าก็สิร่วมกันเฮ็ดให้มันแปน ให้มันสะอาดสะอ้านเบิดล่ะ มันใกล้ฮอดมื้อบุญแล้ว แต่ว่าใกล้ฮอดก็เหลืออีกหลายมื้ออยู่ดอก แต่ว่าก็เตรียมการไว้นั่นล่ะ ตรงนี้ตรงสิเฮ็ดหม่องฟ้อน นางรำเตรียมท่ามา <laughs> นางรำดมยาไว้แล้ว <laughs> นางรำมีแต่ผู้งามๆ มีแต่รุ่นมีเงินเดือนกินเบิดเด้นางรำ <laughs> แต่ว่ารุ่นบ่มีเงินเดือนก็มีอยู่ดอก แต่ว่าส่วนมากก็ได้รับเงินเดือนเบิดแล้ว <laughs> รุ่นมีเงินเดือนกินเบิด
อายุเหลือน้อยนางรำ
เออ นางรำอายุสาวน้อย สาวน้อย สาวน้อย แก่มาก สาวน้อย คนมันอันเตรียมท่านางรำร่วมแรงแข่งขัน ร่วมกัน บ้านทองอินหมู่ 5 กับหมู่ 13 ร่วมด้วยช่วยกัน ปีนี้จัดใหญ่อลังการกว่าทุกปี ของรางวัลก็มีแต่ของใหญ่ๆ ของใหญ่ๆ ของหนักๆ ก็มี ยกช่อฟ้า เป็นงานบุญยกช่อฟ้าพร้อมแล้วก็บุญผะเหวดนำ เจ้าก็เลยจัดใหญ่แน่ ผู้ใดสิจองบัตร VIP ก็จองไว้เด้อจ้า
นี่ล่ะค่ะ
บัตรละ 300 บาท VIP ธรรมดา 20 บาท พุ่นล่ะ เพิ่นก็เจ้าสิเริ่มทำความสะอาด อย่างแปนดี บ้านนี่แหละจ้ะ หลายคนอยู่ เขาเจ้ามารวมกัน นี่ก็สิเริ่มซ้อมรำกัน ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ชมคลิป